สวัสดีครับเพื่อนๆก็อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ พอดีของผมเอาจริงผมผมได้มาวันสองวันแล้วผม ยังไม่ได้มีโอกาสแกะกล่องแล้วนะเอ่อเรามาพูดถึงตัวสลามปกพิเศษกันอีกแล้ว <laughs> ก็ โอเค <coughs> คือ มันมี ช่วงนี้มันมีความพิเศษของปกพิเศษในเรื่องสลามเนาะเพราะว่า ปกติแล้วของรักพิมพ์เนี่ยเขาก็จะมีปก ธรรมดาเนาะเล่มนี้ครับ แล้วเขาก็จะมีปกพิเศษที่ค่อนข้างจะ limited หายากมาก ก็คือเล่ม นี้ เนาะ คนปกติทั่วไปก็ถ้าไม่มีร้านประจำก็ต้องไป โอ้โห ยากอะยาก ก็ต้องหาหาซื้อเอาราคาตลาดเอาเนาะ ก็จริงๆมันเอาเอาจริงให้เพื่อนผมก็มีนะมันเป็นความลับเล็กๆเอ้ยไม่ใช่ความลับอะไรก็รู้กันอยู่ มันคือปกด้านหลัง เห็นปะ เห็นปะ คือปกพิเศษพูดง่ายๆปกพิเศษก็คือ ฉากด้านหลังของปกธรรมดาเท่านั้นเองนะ เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ย and vice versa นะฮะก็เช่นกัน ปกพิเศษ ด้านหลัง ก็คือปก เล่มธรรมดา เท่านั้นเอง เอาจริงเข้าเนาะถ้าถ้าใครสายอ่านสายไม่สนใจไม่ได้สะสมอะไรก็ ไม่ไม่ได้ซีเรียสไม่ต้องซื้อเล่มผมเห็นเขาขายกันเล่มแบบ สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอ่ะเวอร์มากเนาะโอเค ก็อันนี้คือเล่มปกพิเศษไอ้ปกธรรมดาของหลักเขาเนาะเล่มสิบเก้า อันนี้เล่มพิเศษของหลักเขา <coughs> ที่พิเศษไปกว่านั้นของ เล่มที่ สิบเก้า นี้ก็คือมีปกพิเศษพิเศษขึ้นไปอีกของ เกิดใหม่ทั้งที ผมเป็นสลามไปซะแล้วเล่มสิบเก้า จะเห็นได้ว่าไม่มีราคาเห็นไหม ไม่มีราคา อ่าอันนี้เป็นปกพิเศษ ของ แอนิเมท นะได้ลิขสิทธิ์จาก จากจากลักพิมพ์เอง เอาไปทำเอ่อเขาเขาฉลองครบรอบ ฉลองครบรอบ หก ปีนะมันเขียนน่ะ อะไรนะหกปี anniversary อ่ะผมไม่แน่ใจแต่มันเอ่อก็คือเขา เป็นของนิตยสาร เจ เอ็ม เอ เนาะเขาไปขอลิขสิทธิ์ ผ่านทางลักทำปกพิเศษ การ์ตูนดังๆ ซึ่งตัวนี้ ก็คือเป็นเฉพาะเป็นเป็นปกพิเศษที่ทำมา เพื่อเล่มที่ สิบเก้า เล่มนี้นะฉลองครบรอบ หก ปีของเขาทำมา <coughs> เพื่อที่ เมื่อเพื่อการสะสมนะเขามีเขามีสี่เล่มเขามีเราเคยคุยกันไปแล้วเรื่องเรื่อง Moriarty the Patriot ใช่ไหมครับ เรื่องนี้เรื่องเกิดทั้งที อันนี้ชาตินี้พี่ต้องเทพใช่ปะ แล้วอีกอันหนึ่งคือโฉมงามเนาะโฉมงามก็คงจะมาใน ในในล็อตหน้าเร็วเร็วเร็ววันนี้นะ ก็เพื่อนๆบอกว่ายังไงอันไหนสวยกว่า ก็ก็ก็ต้องเอาจริงผมยอมรับเลยว่า ปกปกพิเศษของแอนิเมทสวยกว่าล่ะเนาะเฉพาะเล่มสิบเก้าเล่มเนี้ย คือมันไม่เสมอไปนะบางทีเล่ม บางทีปกธรรมดาสวยกว่าก็มีผมว่าเล่มเล่มสิบหกเล่มอะไรเนี่ยที่ปกเป็นมังกรอะปกธรรมดาสวยกว่าอีก แต่แต่ก็ก็นั่นแหละเนาะความ limited ก็คือความ limited ก็อยากจะมีไว้ครอบครองแต่แต่ถ้าเทียบปก limited สองอัน เที่ยวนี้ผมว่าเฮ้ย ของแอนิเมทสวยกว่าของหลักกว่า <laughs> โอเคเนาะเพื่อนๆคิดว่าไงผมอันนี้อันนี้อันนี้ เนื่องจากที่ว่ามันมีปัญหาเรื่องตัว Moriarty Moriarty the Patriot ที่ว่าคนโวยวาย กระจุยกระจายซื้อกันไม่ได้กดไม่ทันเว็บล่มอะไรพวกเนี้ยเขาก็ เปลี่ยนระบบใหม่หมดเลยให้เป็นระบบ pre-order เนาะของ Animate เนี่ย pre-order ทุกคน สามารถ สั่งซื้อได้ล่วงหน้า จากทาง Animate เองเลยนะเอ่อ หนึ่งเขาเปิดให้ซื้อตอนวันแรก มีหลุดมากี่มีพันเล่มนะมั้ง นะถ้าใครไม่ทันพันเล่มแรกนั้น อีกประมาณสักห้าวันมั้งรู้สึกก็สามารถกด pre-order สั่งล่วงหน้าแล้วเขาก็ทำออกมาผลิตส่งให้คุณเลย อ่าดังนั้น บ่นไม่ได้นะครับใครที่ซื้อหนังสือช่วงนี้อยู่แล้วคุณไม่ทำการ pre-order กับเขาเพราะเขาให้เวลาคุณตั้งห้าวันอ่ะ หนึ่งคนต่อหนึ่งออเดอร์เท่านั้น คุณแต่คุณจะใช้กี่เขาซื้ออะไรก็คุณจะตุนมันพันเล่มก็แล้วแต่คุณเอ้ยก็ ก็ได้มั้งผมว่าแต่ก็คือต่อหนึ่ง ไอ ดี ของ Shopee เนาะ ก็ อืมตอนแรกคิดว่าตอนแรกถ้าไม่มีระบบนี้เนี่ยผมว่านี่น่าจะแรงมากไปมาอันนี้ก็กลับมาแรงกว่าเดิม อยู่ดี นะครับยังไงผมว่าอันนี้อันนี้อันนี้ถ้าใครเก็บสะสมเรื่องนี้อยู่ช่วงนี้ก็ไม่ไม่น่าจะพลาดเนาะเอาจริงไม่ควรพลาดหลังจากนี้สิ เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวไล่ดูกันว่า เล่มไหนจะแรงกว่ากันแต่แต่แต่ส่วนตัวผมว่าสวยกว่าเยอะเลยเนาะ โอเคก็เท่านั้นนะครับ